KooHoo พอดแคสต์ ฟังเมื่อไหร่ก็ได้เรื่อง
Basket count. Touchdown.
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะทาง YouTube หรือว่าทางพอดแคสต์นะครับ ตอนนี้คุณอยู่ในรายการ Basket Count Touchdown ครับ วันนี้เหมือนเดิมนะครับ คุณอยู่กับผมครับ พันสิทธิ์วิชยาคุปนะครับ ต้นเดือนพฤศจิกายนจะเป็นช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลนะครับ แล้วก็ สาม พฤศจิกายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นะครับ มันเป็นวันสำคัญครับ สาม พฤศจิกายนหรือว่าสัปดาห์นี้เมื่อ ยี่สิบสี่ ปีก่อนครับ หนึ่งคนที่โดดเด่นจนเป็นตำนานเล่าขานมาจนถึงตอนนี้ เด็กหนุ่มวัย สิบแปด ปี เจ็ดสิบสอง วัน ลงสนามในเสื้อม่วงทองสวมหมายเลข แปด เขาคือโคบี้ไบรอันครับ ราชันยัดห่วงที่เราๆท่านๆหลงรัก ชัง หมั่นไส้ แล้วก็ยอมรับในความทุ่มเท ซึ่งนำมาสู่ความยิ่งใหญ่ที่เขาสร้างให้กับโลก NBA โคบี้ไบรอันเปรียบได้ดั่งใบไม้สีเขียวนะครับ ที่ล่วงลับหล่นออกจากต้นไม้ หล่นตกจากต้นไม้ก่อนวัยอันควรครับแวบเดียวนะครับ จากเหตุที่โศกนาฏกรรมเฮลิคอปเตอร์ตกแวบเดียวครับ เขาจากเราไปอย่างไม่มีวันกลับร่วมปีแล้ว เอาละผมจะใช้โอกาสนี้นะพูดถึงโคบี้ไบรอันพอผ่านมาตั้งแต่วันที่โคบี้เสียชีวิตจนวันนี้เนี่ยผมมานั่งทบทวนกับตัวเองนะครับว่าหลังจากที่โคบี้เสียชีวิตไปผมได้อะไรกลับมาบ้าง แน่นอนความรู้สึกปลงต่อโลก ความเข้าใจในความไม่แน่นอนเกิดขึ้น สิ่งที่ตามมาก็คือการหาคำตอบครับกับคำถามแรกที่ผมมีคำถามเกี่ยวกับโคบี้มาตลอด ว่าทำไม นักบาสหนึ่งคนถึงมีผลต่อผู้คนมากมายไปทั่วโลกครับไม่ได้มีผลไม่ได้จำกัดวงเฉพาะแฟนบาสเกตบอลเท่านั้น แต่มันเป็นทุกคนเลยครับทุกคนสามารถรับพลังจากโคบี้ได้ ในเรื่องของกำลังใจ แนวทางการใช้ชีวิต การต่อสู้กับปัญหา โคบี้ชี้นำให้คนแทบทุกสาขาอาชีพนะครับ ไม่ว่าจะรวยหรือจน ได้เห็นถึงวิธีการต่อสู้ การก้าวผ่านความผิดหวัง การก้าว ผ่านความดูถูก
Kobe Bryant was the most fierce competitor of all time.
การก้าวผ่าน เสียงกรนด่าและปรามาสพิสูจน์ตัว
He did not back down from anyone.
เองเท่าไหร่ก็ไม่ เป็นที่ยอมรับโคบี้สอนให้เรา
When playing against other superstars, he only upped his game.
รู้ว่าทำ อย่างไร จะพัฒนาได้
Whether it was talking trash to Jordan
ทำ อย่างไรล่ะ จะยกระดับ ทักษะ
or dunking on Tim Duncan,
ความคิด
he loved dueling with the greats.
ฐานะ และทำอย่างไร ที่จะรักษา
In honor of the Black Mamba,
ระดับความยอด เยี่ยมความสำเร็จหากพูดเรื่องนี้นะครับโคบี้ไม่ต่าง
we are going to look at his best moments against other stars.
อะไรจากการเป็นคุณครู
This is
ครับ
Kobe's best play against every N B A star.
คุณครู ที่สอนเราทั้งรูปแบบคำพูด ตัวหนังสือ และการกระทำ ฉลอง ยี่สิบสี่ ปีนะครับ ครบรอบเกมแรกที่โคบี้ไบรอันเปิดตัวในฐานะโปร NBA นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ โคบี้กับหลักคิดจะทำให้คุณสามารถพัฒนาตัวเองไปได้ ฟังแล้วไม่ยากเย็นอะไรครับ ไม่ต้องถึงกับว่าสถาปนาตัวเองเป็นไลฟ์โค้ชก็ได้ เอาแค่มันเป็นของสัมผัสได้นะครับ แล้วยิ่งคนพูดเนี่ยก็พิสูจน์ตัวเองมาแล้วด้วย น่าเชื่อถือมากนะครับ ซึ่งหลายๆเรื่องหลายๆตอนที่ชอบก็จะมีนี่อยู่เยอะนะครับ ยกตัวอย่างสิ่งหนึ่งที่โคบี้พูดเอาไว้นานมาแล้วล่ะ โคบี้เคยไปให้สัมภาษณ์มีคำถามถามถึงโคบี้ว่าความตายมันมี meaning ยังไงสำหรับคุณ โคบี้ตอบเอาไว้น่าสนใจทีเดียวนะครับ ไม่มีมนุษย์คนไหนครับ ที่เกิดมาแล้วไม่ตาย การมีชีวิตการใช้ชีวิตโดยไม่นึกถึงความตาย มันเหมือนกับการใช้ชีวิตที่มืดบอดครับสำหรับความตายและตัวเขามันเป็นเรื่องที่ยอมรับครับ เขายอมรับมาแล้วว่าทุกการเดินทางย่อมมีจุดจบ คุณต้องยอมรับมันให้ได้ครับ เหมือนกันในฐานะนักกีฬาครับ คุณต้องยอมรับมันให้ได้ทั้งวันที่ดี แย่ วันที่ยิ่งใหญ่ ความผิดหวังมากมาย ยอมรับและนำมาปรับปรุง จุดสุดท้ายก็เหมือนความตายนั่นแหละครับ ดังนั้นเมื่อจุดจบมันมีอยู่แล้วแหละ แต่เราไม่รู้มันจะมาถึงเมื่อไหร่ คุณต้องทำให้เต็มที่ ทันทีที่เขาคิดได้แบบนี้แล้วลงมือทำ เขาก็รู้สึกสบายอกสบายใจนะครับ ในเรื่องของความเป็นผู้นำ โคบี้พูดไว้บอกว่าเขาเป็นผู้นำที่อาจจะนิสัยไม่น่ารักสำหรับใครบางคนนะครับ เขาชอบที่จะทำให้คนที่เป็นลูกทีมเขารู้สึกอึดอัดครับ เขาชอบที่จะไปท้าทายและแสดงให้เด็กคนนั้นได้เห็นว่าทุกคนสามารถพัฒนาตัวเองได้ เพียงแค่คุณกล้า คุณจะสะบัดความคิดเดิมๆ และยกระดับตัวเองขึ้นมาให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆได้ แต่ทุกอย่างต้องเกิดจากการทำงานที่หนักขึ้นนะครับ ทุกอย่างต้องเกิดจากการทุ่มเทที่มากขึ้น นั่นคือวิธีการทำงานวิธีการเป็นผู้นำของโคบี้ไบรอันนะครับ เรื่องของการแข่งขันโคบี้ติดปากอยู่เสมอเขาบอกว่าฮีโร่อะมาแล้วก็ไปครับ แต่สำหรับเขาตำนาน legend เท่านั้นครับที่จะอยู่กับแฟนๆที่จะเป็นที่พูดถึงตลอดไป เขาวางเป้านี้ไว้ตั้งแต่แรกเริ่มเลยครับ เขาจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ครับ เขาจะเป็นคนที่ทุกๆคนพูดถึงเป็นที่จดจำดังนั้นคุณวางเป้าสั้น คุณวางเป้าเล็ก คุณอาจจะได้ผลตอบแทนที่ง่ายกว่า แต่ถ้าเกิดคุณวางเป้าใหญ่ คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณจะต้องทุ่มเทมากน้อยขนาดไหน คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณจะต้องลงมือทำทันทีทันใด แล้วต้องทำให้มันสม่ำเสมอแค่ไหน นั่นคือวิธีคิด นั่นคือวิธีลงแข่งขันของเขาครับ ดังนั้นเขาดีใจกับสิ่งที่เขาประสบความสำเร็จในแต่ละวัน แต่เขาก็จะไม่หลงไปกับมันครับ เพราะเขารู้ว่าเป้าหมายของเขาอยู่ไกลมากกว่านั้น เมื่อเวลาจิตตก โคบี้ก็มีวิธีแก้เหมือนกันนะครับ เมื่อคุณเจอกับเหล่าพลังลบ กับเหล่า negative thinking คนที่เป็น hater ในชีวิตคุณแหละครับ ซึ่งชื่อของโคบี้ไบรอัน hater แม่งโคตรเยอะครับ โคบี้มีวิธีมองมีวิธีคิดเกี่ยวกับ hater ของเขาไว้น่ารักมากนะครับ เขาบอกว่า hater เนี่ยเป็นปัญหาที่ยอดเยี่ยมมากครับ hater เป็นปัญหาที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่เขามีตลอดชีวิตการเป็นนักบาสเกตบอล เพราะเขาคิดแบบนี้ครับ ไม่มี hater คนไหนนะครับที่จะลุกขึ้นมาเกลียดนักกีฬาคนหนึ่งเพียงเพราะว่านักกีฬาคนนั้นเล่นดี แต่ คนที่จะมี hater ได้ เพราะเหล่า hater เหล่านั้น มองแล้วยอมรับแล้วว่าไอ้นี่แม่งเจ๋งจริง hater จึงเกิดขึ้นครับ นั่นคือวิธีคิดของโคบี้นะครับ แต่ว่าปิดท้ายกันในรายการของเราวันนี้นะครับ ten Rules of Kobe กฎเหล็ก สิบ ข้อเพื่อความสำเร็จจากพี่บี้ มันดีมากขนาดไหน มันดีมากและยังเป็นที่จดจำและพึงระลึกถึงเสมอ มันเป็นสิ่งชวนคิดในการสร้างเป้าหมายและประคองจิตใจให้แข็งแกร่งเอาไว้ ท่ามกลางการทำงานหนักเพื่อฝ่าฟันไปจนถึงสิ่งที่ต้องการ สิบ ข้อที่ว่ามีดังนี้ครับ เริ่มต้นข้อแรก Getting better every single day ครับทำให้ดีขึ้นในทุกๆวัน ไม่รู้แหละว่าเมื่อวานทำมาได้ดีขนาดไหน ดีใจก็ดีใจไป แต่ก็เก็บมาเรียนรู้ว่า เออ เรายังทำได้ดีขึ้นใช่ไหม งั้นในวันพรุ่งนี้เราก็สามารถเรียนรู้และลงมือทำเพื่อให้มันดีขึ้นได้ในวันต่อๆไป อาจจะทำได้ดีขึ้น ความว่าดีขึ้นอาจจะไม่ได้มากขึ้น แต่เหนื่อยน้อยลง สามารถผ่านมันไปได้ง่ายขึ้น สนุกมากขึ้น แฮปปี้กับมันมากขึ้น นั่นก็คือ better every single day ได้ ข้อที่สองครับ โคบี้พูดเอาไว้บ่อยมาก นั่นก็คือว่านอกจากจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นแล้ว get a better every single day prove them wrong ครับ พิสูจน์ให้เห็นเลยครับ ว่าไอ้พวกคนที่มาปรามาสเรา ใครก็ตามที่ดูถูกคุณ ใครก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ ไม่ต้องไปโต้เถียงเขาครับ การโต้ตอบที่ดังที่สุดไม่ใช่การตะโกนครับ ไม่ใช่การพูดแทรก แต่มันเป็นการลงมือทำครับ การตอบที่ดังที่สุดก็คือเรื่องของการลงมือทำ โดยตั้งเป้าเอาไว้ว่า กูจะพิสูจน์ให้พวกมึงดู ว่าพวกมึงมองกูผิดไปแล้ว ข้อที่สามครับ work on your weakness ครับทำงานหนักเพื่อกำจัดจุดอ่อน เราเองนั่นแหละครับ เป็นคนที่มองย้อนกลับมาแล้วจะสามารถชี้ชัดได้ว่าจุดอ่อนของเราอยู่ตรงไหน แก้มาจากตรงนั้นครับ บางคนบอกว่าจุดอ่อนก็ช่างมันไปเพิ่มเติมจุดแข็ง แต่สำหรับโคบี้เขาพัฒนาจากจุดอ่อนของเขาก่อนนะครับ จากเดิมที่ไม่นิ่ง เพิ่มการฝึกซ้อม เพิ่มสมาธิเข้าไป จากเดิมที่ยิงไม่แม่น ก็เพิ่มวิธียิงเข้าไป ไปจ้างคนมา เพื่อสอนให้เขาได้ยิงให้ดีขึ้น ข้อ สี่ ครับ execute what you practice นะครับ คุณทำอะไรไป ทำอะไรแล้วได้ผลกลับมาที่ดีขึ้น การฝึกซ้อมแบบไหนที่ทำให้ถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้น ทบทวนจากจุดนั้นครับ ทบทวนจากสิ่งที่เคยซ้อม ทำให้มันสำเร็จ ทำให้มันง่ายขึ้น ข้อต่อมาครับ ข้อ ห้า learn from greatness ครับ การเรียนรู้จากผู้ยิ่งใหญ่ คุณเรียนรู้จากตัวเองก็ได้ครับ ถ้าคุณมีคิดว่าคุณมีเวลามากพอ แต่ไม่ใช่การขี้โกงแต่อย่างใดนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณจะไปเจอทางลัด ไปเจอคนที่มีประสบการณ์ ไปเจอกับคนที่ประสบความสำเร็จ หรือคุณชื่นชมในแนวทาง แล้วก็นั่งพูดคุยกับเขา เรียนรู้ไปกับเขา ไม่ใช่เรื่องแปลกครับ เป็นเรื่องดีด้วยซ้ำไป หลังจากที่เรียนรู้จากผู้ยิ่งใหญ่ก็ learning from wins and loss เรียนรู้ในชัยชนะที่ได้มา เช่นเดียวกันกับการเรียนรู้การพ่ายแพ้เป็นอย่างไร ชนะใครก็ชื่นชอบ แพ้ก็เป็นพลังได้ ทบทวนกับมันครับ ทำไมถึงพลาด ทำไมถึงไม่เป็นดั่งหวัง มันเกิดอะไรขึ้น มันมาจากตัวแปรควบคุมได้ไหม มันมาจากตัวเราหรือเปล่า ทบทวนแล้วเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะครับ เมื่อทบทวนจากชนะและแพ้ได้ ก็เริ่มคุยกับตัวเองให้มากขึ้นครับ Practice mindfulness นะครับ มันฝึกฝนให้ครองสติได้ดีตลอดเวลา คนเรามีความสุขไป คนเรามีความทุกข์ไป สติก็ไม่อยู่กับตัวครับ เมื่อสติไม่อยู่กับตัว โอกาสที่จะทำออกมาเป็นไปตามเป้าหมายก็ยากนะครับ ดังนั้นหมั่นเจริญสติเอาไว้ครับ ข้อ แปด แล้วครับเหลืออีก สองสาม ข้อเท่านั้นเอง Be ambitious ครับ ทะเยอทะยานเอาไว้ อย่าไปหงอ อย่าไปท้อแท้ เหนื่อยก็พัก ท้อก็หยุดบ้าง รีบเงยหน้า แล้วไปต่อ เรามาไกลแล้ว เรามาไกลเกินกว่าจะมานั่งท้อแล้วยอมแพ้ โคบี้ก็เป็นแบบนั้นครับ ข้อ เก้า ครับ Believe in your team ครับ จงเชื่อมั่นในคนรอบข้างคุณ จงเชื่อมั่นในทีมของคุณ อย่าไปเร็วให้ไปคนเดียว อย่าไปไกลให้ไปเป็นทีม คุณคงเคยได้ยินคำนี้นะครับ ซึ่งเป้าหมายของแต่ละคน เป้าหมายของชีวิต โดยมากเป็นเรื่องความไกลของระยะทางทั้งนั้นแหละครับ ไปเร็วก็ส่วนหนึ่ง ดังนั้นไปให้ไกลไปแบบอบอุ่น จงเชื่อใจในคนรอบข้าง เหมือนปรัชญากีฬาครับ บาสเกตบอลก็เหมือนกัน ถ้าเกิดคุณมีความมั่นใจ คุณมีความเชื่อมั่น คุณพร้อมที่จะส่งบอลให้กับเพื่อน เดี๋ยวเพื่อนก็จะส่งบอลคืนมาให้คุณ ด้วยความรู้สึกแบบเดียวกันแหละครับ ส่วนข้อสุดท้ายนะครับ Learn storytelling ครับ
And any on-court work, but the two made the most of their time at the camp, which included a good old-fashioned whiteboard where Kobe discussed scenarios in the half court, testing and the cognitive court best reflexes, and on-court work that was individual skill-related drills with some light scrimmaging, three-on-twos, and one-on-ones.
นั่นก็คือ การเรียนรู้ที่จะบอกเล่า การเรียนรู้ที่จะแบ่งปัน ทำไมล่ะ ในเมื่อคุณทำงานหนักมา ขนาดนั้น คุณ ลงทุน คุณเรียนรู้คุณลงแรงไป แล้ว คุณจะเก็บไว้ทำไมล่ะครับ
Mamba Sports Academy's Twitter and Instagram accounts released a few promos from the camp, which included some of the on-court work.
บอกต่อสิครับ บอกต่อได้หลาย อย่าง ทั้งคำ พูด ตัวหนังสือ
Kobe was seen teaching Kyrie his signature moves and advising him on how to make some of his offensive moves more effective, such as the step-through layup.
หรือการกระทำ เพื่อให้ คนรุ่นหลัง เพื่อให้ คนที่คุณรัก หรือคนที่สนใจใน ความเป็นตัวคุณ
And nothing is more Jordan, Kobe-esque than the mid-range fadeaway jumper, which Irving worked on during footwork program at the camp.
ได้เรียนรู้และนำไปปรับ ใช้ นั่นคือสิ่งที่โคบี้บอกเราเอาไว้นะ ครับ ให้เรา ได้เรียนรู้
We all know that it's one thing to work on something in practice and another to actually do in a game.
คล้อย ตามแต่ทั้งนี้ทั้ง นั้น สิ่งหนึ่ง ที่เราคงจะต้อง
So what if we see Kyrie put this training with Kobe into work this season?
ตระหนักเอาไว้ในการที่จะพัฒนาใน การที่จะเรียนรู้ ได้
How about on the road at Memphis?
ในบทสนทนา ของคนครับ
Irving pushes the tempo, leading to the misdirection, right to left step-through layup.
ในการนั่งล้อมวง สนทนากันไม่ว่าจะเป็นวง เล็ก
And although this is not identical to the Persona training video, it's the same concept that Bryant was working on with Irving in late August.
หรือว่าวงใหญ่ โปรดจำเอาไว้ นะครับว่า เสียงดัง ไม่ได้แปล ว่าชนะ โมโหมากกว่า
How about the fadeaway mid-range jumper?
ก็ไม่ได้ทำให้ดู
Prime example of this this season.
ดี
3 44Was against New
พูด
Orleans, Kyrie
ได้หลาย คำมากกว่า
the right to left shoulder spin move fadeaway and drops it in.
ก็ไม่ได้ แปลว่าคุณจะชนะนะ ครับ
While Kawhi Leonard did not participate in the camp, he spent ample time in Bryant's ear and working through his jump with him, and also having an animated conversation with Kobe, according to a source.
การแย่ง พูด ก็เหมือน กันครับ มันฟังไม่รู้ เรื่อง ดังนั้น จะพัฒนา ได้ จะก้าว ไปข้างหน้าได้
And hold up, can I take a quick second to acknowledge one thing here?
เปิดใจ รับฟังครับ แล้วก็นำมันมาใช้
Kawhi Leonard would be that guy. He would
และ นี่ก็คือ Basket Count
be that guy to show up to Nike territory in a
Touchdown ครับ
Basket count. Touchdown.
KooHoo พอดแคสต์ ฟังเมื่อไหร่ก็ได้เรื่อง